สวัสดีตอนเช้าแต่ตอนเช้าค้อนัสดีครับวันนี้มาทำอะไรอันนี้อังยงจะขับรถอีกแล้วครับอลิสันจะ go drive car มาจูเจเล่นฟุตบอลกับเพื่อน and we driving m a t c h to t h e football so Alexander driving m a t c h to t h e football yeah ครับครับครับ and then we take a trip like we do last day ครับ out out country ครับวันนี้หนาวนิดนึงนะ it's cold today ครับ ่กนเประมาณ <bit S 3> eh? 9โมงเช้าใช่ไหมอ่าครับนสิบสิบอ่ะสิบโมงเช้าโอเคทุกคนอยู่ตนรถครับอืมแล้วเ่าต้องรอ,อนิหน,น,น,น่อยาะว่ามาตหาอินหครับต้องรอนิดนึงเพราะว่ามันหนาวมากเยันมาก4 40อ4 o Oh. Yes. I'm t เ e I'm the teacher. ครับเรียนผมจะไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนครับใครขับรถโอ้ทุกคนดูอันยองอันยองขอุณขับอันยงโอเคไ We football. We we now we're down in the football field. I drop off Matthew. Alexander, you drive him? Yeah. Matthew, you feel good? The yes. Brother drive you? Do you don't have to take the bicycle. That's good. So how long time you going to be here, maybe? Saint and then you walk home or <laughs> yeah. i come i have to pick you up yeah. okay i can do that i think now will you go play football and me and alexander go driving mm -hmm. yeah. okay bye bye see you later see you. Later. alexander you're driving? Deep up driving in the car going good mm -hmm. yes feel safe when i go with you now and it feels better for you every day we're driving i think just drop off Matthew on football yeah he happy I don't have to take bicycle you help him so you go pick him up too I or I do maybe <laughs> you see I need to to home Det Nu är vi ute och kör i small skala Alexander, ja det är bra, utomlands, vi har vänster här. Men det känns bra i alla fall. Här är det bara 40, 30, 30 kan du köra. Det är, det är massa hus här. Så här behöver man inte köra så fort. Så det är bättre, om det är ungar ute och leker. Lite fortare att köra, jag kör du, kör du 20 Alexander. 30 sa jag, eller hur? Men upp lite, upp lite hastighet. Där ja. Stannar du Alexander? Du sa 30. Ja, men du kör ju under 30. Jag tror de skriver en skylt här, 42 tror jag står på skylten. They write a sign by themselves, they say CC song yeah, to drive. But they're driving by the. they make it by themselves. <laughs> Still going strong. Yeah. How are you feeling? Big up! Let's him to call, yes. I've been driving on small roads before yeah? Now it's better. Now yeah. you like it again, so link I'm gonna have to put tick tock Tick 아아, m 고내 g g o t i

ต่ราล่ะอันนี้จะไปเอียงข้าวเลี้ยงข้าวพ่อวันนี้เลี้ยงข้าวพ่อเหรอไม่ให้พ่อไม่ให้พ่อทํากับข้าวเหรอเออดีบไงลูกบอกว่าลูกบอกว่าสี่เลี้ยงข้าวพ่อว่าสันป้ามือนีเพิ่นจริงเพิ่นสิ ป๊ะป๋าจะทำอะไรนะวันนี้เฮ้วอสกันดูหลอกใหญ่ดอกเอกิลิสกันหลอกกีทหรอกกูเออจริงๆป๊ะป๋าสีเฮ็ดท่าโกอันนี้อันลูกบอกว่าเดี๋ยวสิพาไปเลี้ยงข้าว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 พ่อครับโอเคนั่งเล่นเกมนนั่่งเเลกมหัวแบบได้อย่างไรเ่ย Oh my god อย่ามาเสพสื่อเลยลูกผมคัดต่างกัน นั่นทำกันบ้านเออไปโซนเนาะเป็นนักเกี็ตนะนั่งเล่นเกมเอมอคักเนี่ยโอเคต่อโอเคจะไปไหนนะบอกทุกคนบอกทุกคนอีกรอบซิจะไปไหนอ่ะไปกินข้าวข้างนอกเลี้ยงข้าวเพราะว่าวันนี้วันพ่อเลี้ยงข้าวพ่อเหรอเหรอแล้วเลี้ยงข้าวแม่ด้วยไหมเลี้ยงได้เลี้ยงได้ด้วยเล้ว โอเคปะ,ะเดินพ่ออยู่ตรงไหนไม่รู้แหละาาหูจักเลียงเขาพอเขาเมอาใหม่สิเอา,าแอาล้ว เร็วสิหนาวตัวเองตัองอะไรเนี่ยก็เดินอยู่นี่น่ะโอเคกลับมาที um> ่เดิมจ้ามาที่เดิมที่เดิมมีงอนลูก กลัวลูกจำวันพ่อไม่ได้ <laughs> มาที่เดิมจ้าฟูดคอร์ดนาะจะทุกคน

นองกินอะไรนะน้องสูชิอีกแล้วสูชิอีกแล้วิบสี่ิบสีชิ้นิีกแล้วินกินไหมวาซาบิเด็ดพิ่ากินสูชิครั้งแรกน่าม่ใช่ทุกครั้งที่มาแม่ถืออันนึงอ่ะ พ่อแม่ถืออ mm ันหนึ่งอไต้องดูลกันทอฟาดอสเดย์เอาเก็บบับเคบับยลูกเลี้ยงเลยเนื้ออีกนะแม่ เด็กของแม่ทุกคนโอ้ทำไมอเลรกลอพรอกว่ามัดผมแบบนี้ <laughs> ทำไมอะ็กหลอม,ออม,ม,ม,มลัดผมแบบนี้อ่ะโอ้ยขัดเนยบอเบ้ยังพอวเวลี่สูตรอมฟรีอออะไิเคบับดูฟล์บดเดลลีต นี่เหรอเอ๊ไก่ใช่ไหมไก่โอเคอูมอฟิพอร์มิสเฮอยากกินของแม่และสิสองคนนี่ทะเลาะก,กันอีกแล้วเนี่ยฮะกระเทาะที่ซามสมุน อบอลสิวัาสุขุขินได้สิน,น้องกินเลยยังอเอาวตะเกียบให้แม่นะโอ้เดี๋ยวใ้เราสัตว์สิเก็บสองขอนกินคนอันนี้เป็นแพนนี่ไก่จ้ะทุกคน ใช่ไหมแพนเนอร์ใส์อืมแม่ดูเอาเอาใหม่สิปะเอาใหม่อาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้แม่ใส่วาซาบิลงไปกอ่อนแม่ชอบใส่วาซาบิตรงน,นี้แล้วก็แม่จะมีกระหมูกมาซาบอโอเคหนึ่งชิ้น อืมเอ๊แม่แม่ไม่ชอบชีสอันนี้มันเหม็นนะมันเหม็นดีดีกินชอบนะผมอยากได้เกลือแม่มีไม่มีเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปเอาเกลือแป๊บหนึ่ง

แตบพอแม่ล้วก็ต้งนี่นมีซูชิด้วยอร่อยมือนเดิมแล้วห่าเล็กสิ่ง no Thai food not today not today shop Ja men, han har han är ett. ätit Okej, men ät det... Jag filmar. Åh, det är curry. Good. quá quanh ạ chim à. Yo, Yo, uh, beef. chim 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 chim

จะลบไปเอเตกูเลยลอ้อน er> ่ลยสักก่อนเขินเลย Mesma ali? só, a ó, Ah, A Não. não. não, não. não, não. não, não. não เอาอีกเอาอีก,ออกออหรือว่าค่อยเอาก็ได้่อยเอาหรือเอาอีกใคอเอา <c oughs> อร่อยใช่ไหมไม่ชัง่งกถ้ามันไม่กินน่ะกินแค่นั้นนะจะให้สั่งแบบนี้แมททิวไม่กินมาเอาแมตทิวมาเอาหนึ่ง Alletwee alle gaan delen. Daar. Skål. Alletwee gaan Ik Nee. Nee, nee. Het is gewoon van dit zo ja. Là. Guarda, ti muoio... I top 5 di 6 di No, mi ci si ha... Tanto più Oh no, non Non capita il

Nai, nai mama. Agin lah, agin like it all thank you for the food family i say thank you the god thank you children for the food hurav papa sia i love you thank you เหลีย <laughs> <le ei> งเขาพอเิ่นกับผ้ากันเลนกันสอ,องคนเนี่ยนะเดี๋ยวก็เจ็บตัวทำอะไรอ้าแกล้งเขาไง <c oughs> ไป้ากลับบ้านทักสมอเตินเดนวากูอทุกคนเห็นหมเท็่มากทุกคนเล่นอะไรเนี่ย กินข้าวเรียนข้าวพันพ่อเสร็จแล้วครับกลับปานแล้วครับครับขอบคุณทุกคนที่ทวะทักคนที่แวะกทักทายกันกันในในคลิปคลิปวิดีโอวิดีโอขอบคุณทุกคนแล้วจ้าทุกคนจ้ามืออื่นกะไปโรงเรียนเนาะกะฝากคลิปไปแค่นี้นาอจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบาย